อืม อีนี่มึงคือนอนได้ ตับมึงสิบ่ฟ้งออกมาบ่ โอ้ย มึงเรียนยิมนาสติกติ มึงบ่ปวดแอวติ มึงนอนหลับจั่งใด
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับท่าทางในการนอนของเรานะคะ มีใครเคยคิดไหมคะว่าท่าทางในการนอนในแต่ละท่าของเรามันมีดีอย่างไร บางคนชอบนอนดิ้น บางคนชอบนอนตะแคงซ้าย บางคนชอบนอนตะแคงขวาเนาะ แต่คงไม่มีใครนึกถึงว่าท่าทางที่เรานอนในแต่ละท่าสามารถแก้ไขปัญหาเรื่องสุขภาพได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปดูว่าท่าทางในการนอนที่ถูกต้องในแต่ละแบบสามารถแก้ไขเรื่องสุขภาพอะไรได้บ้างนะคะ เรามาเริ่มกันที่ท่าแรกเลยค่ะ ท่านอนหงายเป็นท่าเบสิกที่ทุกคนนิยมใช้กัน ช่วยลดอาการปวดเมื่อยที่คอและป้องกันการเกิดกรดไหลย้อนได้ค่อนข้างดีนะคะ ท่านี้นะคะเหมาะสำหรับผู้ที่ใส่ใจปัญหาเรื่องผิวพรรณและความงาม เพราะท่านี้จะช่วยลดและป้องกันการเกิดริ้วรอยในใบหน้าค่ะ ท่านอนตะแคงไปทางซ้ายเป็นท่าที่ช่วยลดอาการปวดหลัง เพิ่มความดันในตับ ทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้น ส่วนการนอนท่านี้จะทำให้หัวใจเต้นค่อนข้างลำบาก ไม่เหมาะกับผู้ป่วยที่เป็นโรคปอดค่ะ ท่านอนตะแคงขวาคือท่านอนที่ดีที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับท่านอนอื่นๆ เพราะการนอนท่านี้หัวใจจะเต้นได้สะดวก ยิ่งไปกว่านั้นค่ะ การนอนท่านี้ยังช่วยบรรเทาอาการปวดหลังได้ด้วย ส่วนใครที่ชอบกินอาหารตอนกลางคืนก่อนนอน การนอนท่านี้จะทำให้อาหารไม่ตกค้างอยู่ในกระเพาะนะคะ ท่าต่อไปนะคะคือการนอนขดตัว การนอนขดตัวเราสามารถหันหน้าไปทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้ โดยเราจะงอเข่าขึ้นมาชิดกับหน้าอกและก้มหน้า การนอนท่านี้ช่วยทำให้เรากรนน้อยลง และเป็นท่าที่เหมาะสำหรับผู้หญิงตั้งครรภ์นะคะ สำหรับท่านี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอาการปวดหัวไหล่จากการยกของหนักรวมไปถึงการสะพายหรือหิ้วกระเป๋าที่ใส่ของเยอะๆเป็นประจำ เราแนะนำให้นอนตะแคงไปทางด้านขวาและงอเข่าขึ้นมาตามแบบในรูปเลยค่ะ การนอนท่านี้จะช่วยลดอาการปวดหัวไหล่ของเราได้ค่ะ ฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าการนอนท่านี้นะคะ จะไม่ทำให้เราปวดหัวไหล่มากกว่าเดิมแน่นอนค่ะค่ะ หากใครรู้ตัวว่าเป็นโรคความดันโลหิตสูง ต่อไปเวลานอนลองหันมานอนท่านอนคว่ำดูสิคะ การนอนคว่ำหน้าจะช่วยลดความดันโลหิตสูง ทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานได้ดี ป้องกันการนอนกรน และไม่ทำให้เกิดอาการแสบร้อนกลางอก อีกอย่างไม่ว่าจะนอนเล่นหรือนอนจริงจัง ไม่ควรนอนราบไปกับพื้นเฉยๆนะคะ แต่ควรหาหมอนมาหนุนตรงหน้าอกของเราทุกครั้งที่นอนคว่ำด้วยค่ะ เวลาตื่นเช้ามีใครปวดหัวบ่อยๆบ้างคะ บางคนปวดหัวบ่อยๆก็ไม่อยากทานยาเนาะ งั้นมาดูท่านอนที่ช่วยบรรเทาอาการปวดหัวของเราได้นะคะ สำหรับท่านอนหงายมีหมอนรองคอ ท่านี้เป็นท่าที่ดีต่อกระดูกสันหลังและข้อต่อ ช่วยบรรเทาอาการปวดหัวระหว่างการนอนจนถึงการตื่นนอนได้เป็นอย่างดี ใครอยากลองท่านี้เริ่มจากการเอาหมอนรองคอมาใส่นอนดูก่อนนะคะ รับรองว่าตอนนอนเปลี่ยนท่าไม่ทำให้คอเคล็ดแน่นอนค่ะ ท่าสุดท้ายนะคะ เวลารอบเดือนมาทีไรนอนลำบากเพราะปวดท้องทุกทีเลย เราเลยหยิบท่านอนที่ช่วยบรรเทาอาการปวดประจำเดือนมาแนะนำค่ะ ท่านอนหงายมีหมอนใบเล็กรองใต้เข่าท่านี้นะคะ สามารถบรรเทาอาการปวดประจำเดือนของสาวๆได้ดีเลย เพราะท่านอนท่านี้ร่างกายของเราจะอยู่ในองศาที่สบายตัวที่สุด กล้ามเนื้อหน้าท้องก็จะอยู่ในลักษณะผ่อนคลาย ทำให้อาการปวดประจำเดือนของสาวๆลดลงได้นะคะ